สวัสดีครับพี่น้องครับ
สุกมันสุกมันแต่แซ่บเด้อขอลอกขอแลอยู่
เขา บ่ได้เอาไว้ตำมันบ่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัฐภาษาสิงห์ครับเด้อ เจอผลไม้แปลกพี่น้องครับ อย่างน้อบาน
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เขาเอื่นอีหยังแล้วนี่ นี่นะครับพี่น้องครับ เป็น บักฮุงนะพี่น้อง แต่ว่าเป็นอย่างก็ยังสีเหลืองสันเด้ นี่นะครับหน่วยเต็มต้นเลย ก้านออกสีม่วงๆ ก้านออกสีม่วงๆจังไดเนาะบาดนี้ เดี๋ยวผมสิ ถามเจ้าของบาทเพิ่นให้นะครับ อ่ะตอนนี้เราอยู่ เดชอุดมนะครับผม เนี่ยเห็นต้นนี้ก็เลย ถือโอกาส แชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งครับผม บ่จักเด้เป็น ต้นบักฮุง นะครับแต่บ่ฮู้ว่าพันธุ์หยังเพราะว่าทั้งพี่เพิ่นก็ปลูกต้นบักฮุงคือกัน อันนี้ก็ก้านสีม่วงคือกันเด้ อันนี้ก็ก้านสีม่วงคือกัน แต่ว่าหน่วยบ่เหลือง ตัวนี้ก็หน่วยเหลืองครับ อืม บ่แม่นบักฮุงสุกเด้อพี่น้องครับ มันบ่ทันสุกนะครับ แต่มันเป็นสีเหลือง อืม โอ้แปลกแปลกหน่วยเต็มต้นเลยบัดนี้ แม่บักฮุงอีหยังอ่ะ
ใช่โอ้ยบ่มูอิหยังหรอกลูกเอ้ย
มันกินได้อยู่บ่
โลกคือ ขาดมา
แม่นบ่
อย่ามันโลกก็มาอยู่ กินได้นะเนาะสุกกระแดงคือเก่า
อ๋อ ตำกินบ่ได้เนาะ
ตำได้คือกัน
อ๋อตำได้คือกัน
เออหุ้งตำหั่นน่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ ตำได้คือกันเพิ่นว่า ตำได้คือกันนะครับ สุกก็คือกัน แต่ว่าจักสี เป็นสีเหลือง เออว่ะ เพราะมันนกขาบมากนะครับพี่น้องครับ เมียนสันบ่นกขาบมา นี่นะครับ พอผลไม้แปลกๆนะครับผม ถือโอกาส อ่าถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งนำกันนะครับ ผมก็บ่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ ก้านดอกสีเขียวๆเอ้ยก้านดอกสีม่วงๆนะครับผม แต่ว่าตัวอื่นน่ะก้านดอกสีม่วงเหมือนกันแต่ว่า อ่า แต่ว่า บ่เหลืองนะครับ มีต้นนี้ที่เหลืองนะครับ งงเลยนะครับ แต่ว่าผักหุ่ง สามารถตำได้เหมือนกันตำกินได้เหมือนกันนะครับ สุกกะปกติเนื้อแดงเหมือนกันนะครับ นี่ โอ้ แปลกแปลกแปลกเอาพี่น้องครับนะครับผมฝากตอนพี่น้องสนิทสักก่อนผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้เราด้วยพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้ยแปลกเบิ้งหน่วยพี่น้อง เงา เนี่ยไหลมาเลย สุดยอดเลยวันนี้โอ้คักคักคัก เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ